CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็จะพาไปรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรถไฟขบวนพิเศษที่จะพาน้องๆเฟรชชี่มช.มายังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับประเพณีรับน้องรถไฟ 2568 ค่ะ ซึ่งปีนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรกันบ้าง วันนี้ค่ะผอ.ต่ายนะคะ คุณสุทธิณี ฉัตรยารักษ์ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มากันในบรรยากาศของความสดใสจากน้องๆปี1มช.นะคะ
ค่ะ
อยากจะให้ผอ.ต่ายค่ะช่วยเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องของรับน้องรถไฟมช.เนี่ยปีนี้เนี่ยนะคะได้เตรียมอะไรกันไว้บ้าง แล้วก็มีการจัดขึ้นในช่วงไหนค่ะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเราเรียกรับน้องรถไฟ68เนาะเวลาที่ทุกคนจะพูดและจะเข้าใจตรงกันก็คือรับน้องรถไฟแล้วก็จะต่อด้วยปีก็จะเป็นรับน้องรถไฟปี68เนี่ยนะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่8นะคะมิถุนายน
ค่ะ
ก็คือเริ่มออกจากหัวลำโพงเนี่ยวันอาทิตย์ที่8แล้วก็จะมาถึงที่เชียงใหม่เนี่ยวันจันทร์ที่ 9 เช้าตรู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกำหนดการที่เราจะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องแจ้งว่าจำนวนน้องที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเต็มแล้วเป็นประวัติศาสตร์นะคะคือจริงๆเรารับ2รุ่นนะคะ
เช้าตรู่เลย ค่ะ ค่ะ
รับล้อตาม TCAS ทีนี้ TCAS รอบ 1-2 เราก็เปิดรับรุ่นแรก200ที่นั่งก็เต็มภายในเวลา30วินาที
30 วินาทีอันนี้ฟังกันถูกต้องเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
<laughs> ไวมาก
เราก็รองรับ TCAS รอบ3รอบ4ในเช้าวันที่27อีก70ที่นั่งก็เต็มโดยไม่ถึง30วินาทีเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ยังคงได้รับความสนใจจากน้องๆปี1แล้วก็เข้าร่วมก็จะมีการร้องขอว่าแบบเพิ่มที่นั่งได้ไหมอะไรเงี้ยเราต้องเรียนตรงนี้ว่า
ค่ะ
ผู้บริหารนี่อยากจะให้เพิ่มนับ 4,000 ที่นั่งด้วยซ้ำแต่เนื่องจากว่าข้อจำกัดของขบวนรถไฟเพราะว่าของเราเป็นขบวนพิเศษ
<laughs> เฉพาะของรับน้องรถไฟเลยนะคะ
เฉพาะเลยใช่ค่ะเป็นเที่ยวพิเศษขบวนพิเศษนะคะแล้วก็ เลเจนด์ของเราคือต่อให้หัวลำโพงจะไม่ใช่สถานีหลักซึ่งตอนนี้เป็นที่บางซื่อเนาะ
ค่ะ
แต่กิจกรรมรับน้องรถไฟก็ได้รับความอนุเคราะห์จากการรถไฟให้เรายังคงใช้หัวลำโพงในการจัดกิจกรรมนี้ค่ะ
อ๋อซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่เราจัดกันมาตั้งแต่หัวลำโพงครั้งที่1ของการรับน้องรถไฟเมื่อปีนู้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่ว่าครั้งแรกต้องคุยอย่างนี้ว่าครั้งแรกเราไม่ได้เป็นขบวนพิเศษเนาะก็จะเป็นขบวนที่พี่ศิษย์เก่าจะอินกับกลิ่นสนิมแล้วก็
ของการจัดกิจกรรม บรรยากาศคลาสสิก
บรรยากาศคลาสสิกแล้วก็ในยุคแรกเนี่ยจะเป็นยุคที่เราขอ
ค่ะ
เขาเรียกว่าขอซื้อแค่โบกี้
อา
แต่ว่ายังอยู่ในขบวนปกติที่วิ่งเป็นเส้นทางประจำ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอต่อมาจำนวนมากขึ้นก็กลายเป็นขบวนพิเศษแต่ก็ยังเป็นรถปรับอากาศคือปรับข้างในข้างนอกให้อากาศเหมือนกันเนาะแล้วก็
<laughs> ปรับโดยธรรมชาติเลย
ใช่ปรับโดยธรรมชาติแล้วก็พอหลังโควิดค่ะเมื่อ3ปีย้อนหลังไปก็เลยกลายเป็นตู้นอนปรับอากาศ
ค่ะ อืม อืมอันนี้ก็
แต่ก็เป็นขบวนพิเศษค่ะ
ให้น้องๆได้เดินทางสะดวกสบายขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ สำหรับในเรื่องของกำหนดการกันไปแล้วเนี่ยนะคะอยากจะให้ช่วยเล่าบรรยากาศสักนิดหนึ่งค่ะว่าระหว่างการเดินทางของรถไฟขบวนพิเศษของชาวมชค่ะปีนี้จะเจออะไรกันบ้างคะ
ต้องบอกว่าสิ่งที่น้องจะเจอคือ บรรยากาศของความรักอะ
อืม
แล้วถ้าใช้เพลงลูกทุ่งคือพี่มีแต่ให้คือความรักจากรุ่นพี่ศิษย์เก่า
อืม ค่ะ
นะคะตั้งแต่เราเริ่มกันตั้งแต่ที่หัวลำโพงเนาะเพราะฉะนั้นหัวลำโพงเนี่ย
อืม
ถ้าให้นึกถึงภาพแบบพี่น้องเครือญาติมาส่งลูกเดินทางไปต่างจังหวัด ก็จะมีทั้งพ่อแม่ของน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งจริงๆแล้วก็พี่น้องก็คือพี่ศิษย์เก่าทุกคณะทุกรุ่น
อา อันนี้ก็จะมาคอยต้อนรับมาส่งน้องๆ
ใช่ค่ะมาคอยต้อนรับแล้วก็สิ่งที่น้องๆก็จะแบบเซอร์ไพรส์ก็คือมาถึงแล้วคือเพราะเราจะบอกน้องว่ารบกวนเอากระเป๋าใบเล็กมา เพราะว่าอย่างอื่นอย่าเตรียมมา
<chuckles>
พี่ศิษย์เก่ามช.กรุงเทพ เตรียมคอมโบมากค่ะ
อืม
ทั้งการต้อนรับบนเวทีการแบบ welcome น้องๆเนาะแล้วก็มีถุงน้ำใจ ในถุงน้ำใจนี่มีครบเลยค่ะคือแปรงฟันยาสีฟันผ้าเช็ดหน้าแล้วก็มีขนมมีน้ำแล้วไปถึงก็คือ
อืม อืม เสบียงเต็มพร้อมเลย
มีให้กินอีกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บรรยากาศที่หัวลำโพงก็จะเป็นเขาเรียกว่าเรียบง่ายแต่ยังคงเสน่ห์ของมช.
อืม
เพื่อให้ไม่รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นแต่ว่าเราก็ยังเป็นภาพที่น่ารักที่คนอื่นอยากจะมีส่วนร่วมก็จะมีบูมหาวิทยาลัยแล้วก็มีเพลงมหาวิทยาลัยเราที่ต้อนรับน้องๆแล้วก็ให้พี่ศิษย์เก่ามีส่วนร่วม
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะเรียบง่ายแต่มันจะมีกลิ่นอายของความเป็นมช.แล้วก็ความผูกพันเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องๆจะมาเจอกันเนี่ยประมาณบ่ายโมงและหลังจากนั้นเนี่ยช่วงบ่ายโมงถึงสักบ่ายสองครึ่งเนี่ยก็จะเป็นล้อมวงคุยกันพี่น้องหรือแม้กระทั่งพี่ศิษย์เก่าเองก็อาศัยเวทีนี้มาเจอกันเหมือนกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมมหาวิทยาลัยเนี่ยนอกจากน้องใหม่จะได้รับขวัญจากพี่ศิษย์เก่าแล้วพี่ศิษย์เก่าก็ถือเป็นโอกาส Homecoming Day เล็กๆที่หัวลำโพงใช่เพราะฉะนั้นพี่ๆกรุงเทพก็จะส่งน้องๆขึ้นรถไฟประมาณบ่ายสามของวันที่
มาจอยกันนะคะ วันที่8 ค่ะ
8ค่ะ ก็พอขึ้นไปบนรถแปลว่าน้องแยกย้ายนั่งเป็นตู้แอร์ไม่มีกิจกรรมอะไรใช่ไหมไม่ใช่ค่ะบนรถจะมีพี่ๆนักศึกษาปัจจุบันทุกคณะแต่เราจะคละเพราะเราถือว่า
อืม
เราเป็นหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นในโบกี้ก็จะมีเพื่อนต่างคณะเนาะน้องปีหนึ่ง
ค่ะ นั่งคละกันเลยนะคะ
ใช่ แล้วพี่ที่ดูแลก็จะคละคณะกันนะคะทีนี้พี่ที่อยู่บนโบกี้ก็จะชวนน้องทำกิจกรรมทำความคุ้นเคยเก็บข้าวเก็บของดูแลความปลอดภัยแล้วเราอุบไปก่อนว่ามีกิจกรรมที่น่ารักน่ารักให้น้องรู้สึกประทับใจระหว่างเดินทาง
ค่ะ
ซึ่งยังทำกิจกรรมไม่ถึงไหนจอดสถานีแรกคือลพบุรี
<chuckles> ยังไม่ทันได้นอนเลย
ถ้าลพบุรีนี่เราคิดถึงอะไรของดีประจำจังหวัดลพบุรี
ตอนแรกจะเป็นลิงค่ะ แต่มาด้วยไหมคะ
มาค่ะแต่ไม่ใช่ลิงตัวแบบเป็นๆนะคะไม่ได้เอามาจากศาลพระกาฬนะคะ
อื ม <chuckles>
ก็จะมีคล้ายๆกึ่งๆหนุมานน่ะที่มีคนสวมชุดลิงด้วยแล้วก็สวมชุดลิงคล้ายลิงซึ่งปีก่อนเนี่ยมีลิงมา2แต่ว่า
อืม ค่ะ
พี่ปีนี้จะเอามาให้4แล้วก็มีที่รอเป็น
อืม
signature ทุกคนอยากดูคือการแสดงวงดนตรีจากน้องๆโรงเรียนมัธยม
ค่ะ
ที่มาส่งพี่เขาแล้วก็มาต้อนรับ
อ๋อวันนี้เป็นบรรยากาศมากๆค่ะ
อันนี้เป็น signature แล้วพี่ศิษย์เก่าลพบุรีคือมื้อเย็นเตรียมให้น้อง
อ๋อ
ค่ะก็มีดนตรีมีมื้อเย็นค่ะ
ค่ะ เรียกว่าสนุกสนานกันตลอดเลยนะคะสำหรับเส้นทางจากหัวลำโพงถึงลพบุรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอขึ้นจากลพบุรีพี่ส่งน้องเรียบร้อยให้กินข้าวก่อนเนาะมื้อเย็นพี่ลพบุรีก็จะมีข้าวมีขนมมีผลไม้ก็ทานมื้อเย็นกันไปเสร็จสรรพเรียบร้อยช่วงเตรียมเข้าสถานีนครสวรรค์ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆจากพี่ๆอีกให้น้องได้คุ้นเคยแล้วก็มีการสอนร้องเพลงมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็พอดีเลยถึงนครสวรรค์ถ้านึกถึงนครสวรรค์นึกถึงอะไรคะ
นึกถึงกล้วยค่ะ
อันนั้นพิษณุโลกค่ะ <laughs> นครสวรรค์ต้องโมจิ
มาด้วยไหมคะเอาเหรอคะ มา โมจิ
แล้วก็
มังกร
ใช่จะมีการเชิดสิงโตเชิดมังกรมารอรับน้องๆนะคะซึ่งปีก่อนเนี่ยก็บอกพี่ๆเขาว่าชานชาลามันแคบน้องอยากมาเชิดสิงโตด้วยอะไรด้วย
อา อืม
ที่นครสวรรค์เสน่ห์ก็คือจะมีพี่จากจังหวัดใกล้เคียงเช่นอุทัยธานีชัยนาทเนี่ย
อ๋อมารับด้วย
มารับด้วยแล้วก็มีน้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็มาขึ้นที่นั่นด้วยแต่ละสถานีจะมีน้องปีหนึ่งมาขึ้นระหว่างสถานีด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างลพบุรีก็จะมีน้องมาขึ้น
อืม น้องๆแต่ละจังหวัดใช่ไหม่คะ
ใช นครสวรรค์ก็จะมีน้องที่อยู่นครสวรรค์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็มาขึ้นที่นั่นก็จะเป็นการรับระหว่างทาง
ค่ะ
พี่ศิษย์เก่าก็จะมีกิจกรรมบางที่ก็ให้ทุนน้อง
อืม
ค่าขนมอะไรแต่จริงๆไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าขนมที่ตามมันก็เยอะ
ยังไม่หมดตั้งแต่หั่วลำโพงเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะทีนี้ที่นครสวรรค์ก็จะพี่ๆเขาจะเตรียมโมจิกับ
อืม
ขนมเล็กน้อยแล้วก็เครื่องดื่มน้ำดื่มอะไรเงี้ยค่ะให้น้องพร้อมกับเชิดสิงโตเนาะแล้วก็ลงไปร้องเพลงอะไรกับพี่ก่อนขึ้นรถเนี่ยทุกสถานีน้องก็จะบูมมช.ให้พี่ๆน้องใหม่ก็จะเริ่มบูมเป็นละนะคะ
ค่ะ อืม
ก็พอหลังจากอวดรูปกันในรถละว่าใครได้ถ่ายกับสิงโตยังไงใครได้ของอะไร เริ่มเกิดความยากลำบากในการแพ็คของละเพราะว่าของงอกเนี่ย
<chuckles> เพราะว่าเราเตือนแล้วว่าไม่ต้องเอาของไปเยอะนะคะ
เราก็ ใช่และที่สำคัญถามว่าปูเตียงนอนเลยไหมยังค่ะ
อืม
ยังคุยกันเพราะว่าสถานีที่มีคำคุ้นหูเพราะทันทีที่ลงรถปุ๊บจะมีเพลงประจำจังหวัด
อา
ซึ่งเนื้อเพลงมีอยู่2คำพิษโลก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 
อะไรคะ <chuckles> ยาวมาก
แต่กลายเป็นว่าทุกคนก็จะลงไปพี่พิษโลกก็จะเตรียมเขาเรียกว่าสเน็ค
อา
ของกินเล่นจุ๊บจิ๊บให้น้องๆแบบเผื่อแบบนั่งคุยกันหิวกลางดึกแล้วก็จะได้ไปร้องเพลงพิษโลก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 กับพี่ๆเขาเนาะแล้วน้องๆก็จะบูมมช.ให้
ค่ะ อืม
พอขึ้นจากสถานีพิษโลกปุ๊บก็คราวนี้ปูเตียงละนะคะเพราะว่าเป็นเตียงตู้นอนนะคะน้องกับพี่ก็จะพักละพี่ก็จะเราจะมีคุณหมอกับคุณพยาบาลอยู่ในรถด้วยเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่าในรถเนี่ยเรามีแพทย์มีพยาบาลแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พร้อมดูแลน้องๆเตรียมให้แต่ไม่อยากให้ใช้
อ๋อ คอยดูแลใกล้ชิดมาก เตรียมไว้เพื่อสำรองความอุ่นใจไว้นะคะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คราวนี้น้องก็จะเริ่มนอนนะคะ
ค่ะ
ก็จะไป ตื่นกันอีกทีที่สถานีลำปาง
อืม
นะคะพี่ลำปางก็บอกว่าเตรียมท้องไว้กินมื้อใหญ่ที่เชียงใหม่พี่ลำปางจะมีของที่ระลึกที่จะมาให้น้องๆประมาณตีสี่ตีห้าถ้าตามกำหนดการตีสามแต่โอเคเนื่องจากว่ามันอาจจะมีการชะลอในบางจุด
ในช่วงเช้า อืม ค่ะ
ก็จะลงไปแล้วก็ไปบูมให้พี่ๆพี่ๆก็มีของที่ระลึก แล้วก็พอมาถึงเชียงใหม่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่จะไม่มีอะไรค่ะจะพาน้องมาเพราะว่าไฮไลท์ที่อยากให้มาเจอคือการต้อนรับที่อบอุ่นอลังการที่สารธรรม
อา
ก็จะมีสมาคมนักศึกษาเก่าเนาะมาคล้องพวงมาลัยแล้วก็
ค่ะ
เป็นเจ้ามือใหญ่เลี้ยงมื้อเช้าแบบขันโตกน้องๆเลยที่สารธรรม
อืม บรรยากาศก็คือเมืองเหนือเลยนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีผู้บริหารทุกคณะพี่ทุกคณะ
อืม
มารอรับน้องที่สารธรรมก็จะมีกินข้าวฟ้อนครบเลยเต็มสูตรที่จะทำให้น้องรู้สึกว่านี่คือบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับน้องๆซึ่งที่เราปรับเปลี่ยนแล้วก็ดูแลน้องๆก็คือหลังจากเสร็จกิจกรรมที่สารธรรมเนี่ยบริการส่งน้องถึงหอพัก
ค่ะ อืม อื้อฮือ
ไม่ว่าหอในหรือหอนอกค่ะ
ค่ะอ๋อรวมไปถึงหอนอกด้วยนะคะ
ใช่ เราดูแลจนหมดอันนี้คือภาพทั้งหมดของรับน้องรถไฟ
ค่ะฟังแล้วก็คือทั้งอิ่มอร่อยสนุกแล้วก็บรรยากาศเนี่ย
อบอุ่น
อบอุ่นมากๆเลยนะคะเป็นบรรยากาศของความเป็นชาวมชนะคะที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปีเนี้ยก็เรียกว่าตั้งแต่รุ่นแรกของรหัสต้นๆของมชเลยของการรับน้องครั้งแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยปี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
2568 ก็
ค่ะ
60 กว่าปีมาแล้วก็ยังคงอบอุ่นแบบนี้แหละนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับจำนวนกันไปแล้วเนี่ยนะคะว่าปีเนี้ยจำนวนของการรับน้องรถไฟ
จำนวนน้องจะ270คน
อา
แต่ว่าเรามีพี่ดูแลน้องคือน้อง2คนพี่1คน พี่ก็เกือบ 100
โอ้ใกล้ชิดมากนะคะ
แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ 1% ของนักศึกษามช.ทั้งหมดนะที่จะได้ร่วมกิจกรรมรับน้องรถไฟเรามีประมาณ
อืม
40,000 เนาะแต่จะมีคนประมาณแค่400คนที่อยู่ในบรรยากาศนี้
ถือว่าเต็มเร็วเลยนะคะค่ะแล้วก็เรื่องของการรับน้องรถไฟแบบนี้นะคะอยากจะให้ทางผอ.ต่ายค่ะช่วยเล่าถึงพี่ๆศิษย์เก่าอีกสักนิดนึงนะคะว่าบรรยากาศรอบๆด้านของความเป็นพี่ๆศิษย์เก่าที่มาเจอน้องๆปีหนึ่งที่กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นนักศึกษามช.ตรงนั้นนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าพี่ศิษย์เก่าเนี่ยรอคอยและจริงๆพี่ศิษย์เก่าเริ่มงานมาได้เดือนกว่าแล้วนะคะ
โอ้เตรียมกันมาก่อนหน้าน้องๆเยอะเลย
ก่อนหน้านั้นคือพี่ศิษย์เก่าจะมีประชุมไปมามหาวิทยาลัยก็ไปประชุมกับพี่ๆแล้วก็พี่ๆก็เริ่มเตรียมการมีประชุมจัดเตรียมของตื่นเต้นมากถามว่าน้องมากี่คนใส่ใจทุกรายละเอียดน้องแพ้อาหารอะไรไหมมีน้องต้องการอะไรเป็นพิเศษคือพี่ศิษย์เก่าเนี่ยแสดงออกถึงทั้งความรักความผูกพันต่อมหาวิทยาลัยและส่งต่อสิ่งเนี้ยมาให้น้องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เรามองว่าเป็นทั้งสถานที่ที่ทำให้พี่ศิษย์เก่าได้กลับมาทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นสถานที่ส่งมอบความรัก แล้วก็สิ่งที่เป็นการเกื้อกูลนะคะ ระหว่างศิษย์เก่า ซึ่งศิษย์เก่านี่คือมาทุกรุ่นเลยนะคะ
อืม
มาตั้งแต่รหัส0รหัส1 1 6ที่เราไปเจอมานี่1
อืม
2พี่มาหมดเลยนะคะ 1 2มา
เหนียวแน่นมากๆ
จนมาถึงรหัส4รหัส5คือพี่ศิษย์เก่ามาหลากหลายรหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้คือรวมรุ่นที่แท้จริงเลยค่ะ
อืม ค่ะแท้ทรูของมชเราเลยนะคะแล้วก็เรียกว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมากันเยอะมากๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่น้องๆได้ร่วมรับน้องรถไฟกันไปแล้วซึ่งจะเรียกว่าเป็นกิจกรรมแรกของการรับน้องเลยก็ว่าได้นะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะน้องๆจะได้เจออะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ พอเข้ามาแล้วสิ่งที่ต้องบอกอย่างนี้ว่ารับน้องรถไฟอ่ะเราอยากให้น้องมีความรู้สึกว่านี่คือมหาวิทยาลัยนะคะแล้วมีแค่คนกลุ่มเดียวด้วยข้อจำกัดที่เรารับได้เท่านั้น
อืม
แต่สิ่งที่น้องทุกคนจะได้รับเหมือนกันหมดก็คือเมื่อหลังจากรายงานตัวเสร็จ
ค่ะ
ความอบอุ่นที่น้องจะได้คือความอบอุ่นจากหอพักเนาะพี่ๆหอพักก็จะมีกิจกรรม
อืม
ความอบอุ่นจากคณะที่จะมีทั้งอาจารย์และพี่ๆที่มาช่วยดูแลน้องมาแนะนำพาน้องไปสอบ e-pro เนาะสอบทดสอบภาษาอังกฤษแล้วก็มีกิจกรรมที่ทำให้น้องๆเนี่ย
ค่ะ
ได้ปรับตัวเบื้องต้นกับคณะและถ้าในส่วนของมหาวิทยาลัยกิจกรรมแรกที่น้องๆจะเจอเราเรียกว่า First Meet First Year
อืม
ก็คือเราจะจัดที่ลานสังคีตถ้าฝนไม่ตกนะ
ค่ะ
ที่จะให้ทุกคณะทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับน้องปีหนึ่งเนี่ยมาออกบูธ แล้วมาชวนน้องๆให้รู้จักว่าแต่ละคณะมีดีอะไรทุกส่วนงานช่วยเหลือน้องอะไรบ้างนะคะแล้วก็บนเวทีก็จะมีการแสดงจากแต่ละคณะและพี่ชมรมทั้งหมดเพราะนั้นก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่
อืม
21-22 ที่ลานสังคีตจะเป็นช่วง 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเพราะช่วงกลางวันน้องๆก็จะมีกิจกรรมที่คณะค่ะ
อืม ค่ะนี่ก็จะเป็น
และหลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะน้องๆก็จะมีกิจกรรม ทำความคุ้นเคยกันในคณะอะไรก็แล้วแต่คณะจะออกแบบ ทีนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยที่เราเตรียมให้น้องคือทำยังไงให้น้องมีความสุขแล้วก็ปรับตัวได้เร็วแล้วก็พร้อมที่จะเรียนในวันเปิดเทอมค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่เตรียมไว้ต้อนรับนะคะน้องใหม่เฟรชชี่ทุกๆคนรวมถึงรุ่นพี่ชั้นปีอื่นๆด้วยที่กำลังจะ
ใช่ค่ะ
กลับเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับในช่วงท้ายๆรายการนี้ค่ะอยากจะให้ทางผอ.ตายค่ะช่วยฝากถึงทั้งน้องๆปีหนึ่งนะคะที่กำลังจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็พี่ๆที่กลับเข้ามามหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ค่ะก็จริงๆเป็นประโยคคลาสสิกดีกว่าที่อยากทิ้งท้ายเนาะว่ามช.ไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คนและความทรงจำเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้องๆปีหนึ่งเราพร้อมที่จะสร้างคุณค่าและความทรงจำที่ดีๆให้กับน้องๆส่วนพี่ๆปี2ปี3ปี4เนี่ยเขาเองเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทแล้วก็ดูแลน้องๆในขณะเดียวกันทุกคนก็สร้างความทรงจำใหม่ในชั้นปีที่ตัวเองต้องขยับขึ้นเนาะปี2ปี3ปี4เพราะฉะนั้นมช.คือผู้คนและความทรงจำค่ะ
ค่ะฟังแล้วแบบขนลุกเลยนะคะก็อยากจะขอร่วมต้อนรับนะคะน้องๆทุกๆคนกลับสู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ต้อนรับเฟรชชี่ปีหนึ่งทุกๆคนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะผอ.ต่ายค่ะคุณสุทธิณี ฉัตรยาลักษณ์นะคะผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่